ล่าสุดนะคะ แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังในประเทศไทย ตลาดร่มหุบคึกคักอย่างมาก แต่ในทางกลับกันปัจจุบันนี้ ตลาดน้ำอัมพวากลับซบเซาอย่างไม่น่าเชื่อ โดยล่าสุดค่ะตลาดน้ำอัมพวา แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังในจังหวัดสมุทรสงคราม ล่าสุดนั้นซบเซา เป็นเพราะราคาค่าเช่าที่ค่อนข้างสูง ทำให้บรรดาพ่อค้าแม่ค้าพากันเลิกขาย แม้กระทั่งเรือพายที่เอาไว้ใช้ขายของ ซึ่งเป็นเสน่ห์ของตลาดน้ำอัมพวา ผู้ค้าขายบางรายก็ประกาศขายเรือไปด้วย แต่ในทางตรงกันข้ามค่ะ ตลาดร่มหุบ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเดียวกันนั้น หลังจากมีการจัดระเบียบก็ได้รับเสียงตอบรับอย่างดีจากนักท่องเที่ยว โดยมีการรายงานว่าตลาดร่มหุบ แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังที่ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองสมุทรสงคราม มีการจัดระเบียบตลาดร่มหุบที่กำหนดให้แผงค้าถอยร่นออกห่างจากรางรถไฟประมาณ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร โดยฝั่งขวาถอยออก เจ็ดสิบ เซนติเมตร และฝั่งซ้ายถอยออก สี่สิบ เซนติเมตร เนื่องจากมีสิ่งก่อสร้างทำให้พื้นที่ขายของน้อย โดยนายสถานีรถไฟแม่กลอง พร้อมกับเจ้าหน้าที่และตำรวจท่องเที่ยวได้เดินทางเพื่อสำรวจความเรียบร้อยของแผงค้าว่าถอยร่นตามข้อตกลงหรือไม่ พบว่าทุกแผงได้ปฏิบัติตามข้อตกลงอย่างพร้อมเพรียง ทำให้บรรยากาศยังคงคึกคักเหมือนเดิม และมีนักท่องเที่ยวซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติ มีทั้งชาวยุโรปและชาวเอเชียมาสัมผัส Amazing Thailand กันอย่างคึกคัก แต่สิ่งที่แตกต่างไปจากเดิมก็คือไม่มีเสียงบ่นจากชาวบ้านในพื้นที่ที่มาจับจ่ายซื้อสินค้าอีกต่อไป เนื่องจากการจัดระเบียบแผงค้าให้ถอยร่นออกห่างจากรางรถไฟประมาณ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร ทำให้มีพื้นที่สำหรับให้ลูกค้าแวะเวียนมาจับจ่ายสินค้าได้ง่ายมากขึ้น จากเดิมที่แผงค้าติดกับรางรถไฟ ทำให้ชาวบ้านที่ไปซื้อสินค้าบางครั้งก็ต้องเบียดเสียดกับนักท่องเที่ยว ทำให้เบื่อหน่ายกัน แล้วก็ไม่อยากมาซื้อสินค้าที่ตลาดแห่งนี้ เพราะฉะนั้นก็เลยเหลือเพียงนักท่องเที่ยวต่างชาติที่นิยมมาเดินดูรถไฟเพื่อแล่นผ่านตลาดสดเท่านั้น จนกระทั่งมีการจัดระเบียบครั้งใหม่ โดยคุณภัสกรกล่าวว่าการสำรวจเบื้องต้นได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากนักท่องเที่ยวที่มาจับจ่ายซื้อสินค้าว่ามีพื้นที่ทางเดินเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เป็นระเบียบมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการสัมภาษณ์แม่ค้าขายพริกแกง กล่าวว่าร้านค้าของเธอนั้นอยู่ฝั่งซ้ายต้องถอยร่นออกจากราง สี่สิบ เซนติเมตร ทำให้ลูกค้ามีพื้นที่ในการยืนซื้อสินค้าหน้าร้าน จากเดิมที่อยู่ชิดกับรางรถไฟ พื้นที่ยืนก็ไม่มี เวลานักท่องเที่ยวเดินมาก็จะถูกเบียดจนรำคาญและก็เดินหนีไป ทำให้ไม่ซื้อสินค้า ซึ่งทางด้านตัวแม่ค้าเอง ถึงแม้ว่าร้านค้าจะมีขนาดเล็กลง แต่ก็ไม่อึดอัด เรียกว่าพบกันคนละครึ่งทาง ทำตามเจ้าหน้าที่ แล้วก็พร้อมที่จะปรับตัวให้อยู่ด้วยกันได้ นอกจากนี้ทางด้านเจ้าของร้านอาหารทะเล กล่าวว่าร้านของเธอนั้นอยู่ฝั่งขวา ถึงแม้ต้องถอยร่นห่างจากราง เจ็ดสิบ เซนติเมตร และแม้ว่าพื้นที่ร้านค้านั้นจะเล็กลง แต่ก็สะดวกที่ไม่ต้องขยับแผงค้าเข้าๆออกๆ เวลารถไฟนั้นวิ่งผ่าน ทำให้หน้าร้านมีพื้นที่ยืนซื้อของมากขึ้น ไม่ต้องไปเบียดกับนักท่องเที่ยว ลูกค้าก็พอใจ แล้วก็หวนกลับมาซื้อของมากขึ้นเนื่องจากที่ผ่านมานั้น ร้านจะตั้งชิดติดกับรางรถไฟ ทำให้เกิดปัญหากระทบกระทั่ง ระหว่างนักท่องเที่ยวกับชาวบ้านที่มาเดินเลือกซื้อสินค้า ทำให้ลูกค้าเบื่อ แล้วก็ไม่กลับมาซื้อของที่ตลาดร่มหุบอีก แต่หลังจากนี้เป็นต้นไป หลังจากมีการจัดระเบียบ แล้วก็คล่องตัวมากขึ้น ลูกค้าก็ชื่นชม แล้วบอกว่าจะกลับมาซื้อบ่อยๆ ซึ่งมีลูกค้าท่านหนึ่ง บอกว่าโดยรวมรู้สึกว่าบรรยากาศดีขึ้น ที่ผ่านมามีทัวร์เยอะแยะไปหมด เดินถ่ายรูปก็ชักช้า ทำให้เบียดกัน เดินก็ไม่ได้ เวลามาซื้อของก็ลำบาก ต้องรีบๆเวลาเดินก็ต้องหลบ ไปตามซอกซอยทำให้เสียเวลา แต่ว่าการจัดระเบียบแบบใหม่ ทำให้มีการเดินที่สะดวกมากยิ่งขึ้น ส่วนทางด้านตลาดน้ำอัมพวานะคะ แทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวเลย ไม่ว่าชาวไทยหรือชาวต่างชาติ โดยร้านค้าหลายร้านพากันปิดตัว แล้วก็ประกาศเซ้งร้านกันไปแล้ว ไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะโดยจากการสอบถามเจ้าของร้านหลายคน ยอมรับว่านอกจากนักท่องเที่ยวจะลดน้อยลงแล้ว ระยะหลังราคาค่าเช่าพื้นที่ก็ปรับตัวสูงขึ้น ทำให้สู้ต่อไม่ไหว ส่วนตลาดน้ำดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี ตลาดน้ำขึ้นชื่ออีกแห่ง แม้จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติกลับมาท่องเที่ยวแล้วก็พักผ่อนบ้างแล้ว แต่ก็ยังไม่มาก โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนยังไม่กลับมาเที่ยวเหมือนเมื่อก่อน โดยประธานชมรมคนรักตลาดน้ำดำเนินสะดวก เรียกร้องให้ภาครัฐ เร่งหามาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวเพิ่มเติม นอกเหนือจากการเปิดฟรีวีซ่าให้กับประเทศอินเดียและไต้หวัน โดยต้องการให้ออกมาตรการเชิญชวนนักท่องเที่ยวในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากประเทศสิงคโปร์ มาเลเซีย และฟิลิปปินส์ ซึ่งมีกำลังซื้อที่ค่อนข้างสูง รวมทั้งการกระตุ้นการท่องเที่ยวในรูปแบบไทยเที่ยวไทย นอกจากนี้สิ่งที่เป็นความหวังของผู้ประกอบการ ก็คือคณะรัฐมนตรีอนุมัติเปิดวีซ่าฟรี สามสิบ วัน ให้นักท่องเที่ยวอินเดียและไต้หวัน เพิ่มอีกสองประเทศที่จะเริ่มในวันที่ สิบ พฤศจิกายน ถึง สิบ พฤษภาคม ซึ่งเป็นช่วงฤดูการท่องเที่ยวของชาวอินเดียและไต้หวัน เพื่อเป็นประโยชน์ต่อมิติเศรษฐกิจและการต่างประเทศในภาพรวม โดยจากการพิจารณาจำนวนข้อมูลของนักท่องเที่ยวจากอินเดียและไต้หวัน พบว่าในช่วงเดือนมกราถึงกันยายนปีนี้ มีนักท่องเที่ยวอินเดียเดินทางเข้ามาประเทศไทยจำนวน หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคน ซึ่งคาดว่าภายในสิ้นปีนี้จะเดินทางเข้าไทยอีกประมาณ หนึ่งจุดห้าห้า ล้านคน โดยนักท่องเที่ยวชาวอินเดียจะใช้จ่ายประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทต่อการมาเที่ยวหนึ่งครั้ง ขณะที่ไต้หวันจะมีการใช้จ่ายประมาณ สี่หมื่นสามพัน บาทต่อการท่องเที่ยวหนึ่งครั้ง คาดว่าภายในปีนี้จะมีจำนวนนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในประเทศไทยประมาณ เจ็ดแสน คน โดยมีหลายๆคนเข้ามาร่วมคอมเมนต์แล้วก็แสดงความคิดเห็นนะคะ ว่าในตลาดร่มหุบนั้นทุกร้านค้าปรับเปลี่ยนให้สภาพแวดล้อมดี ก็จะทำให้ค้าขายดีขึ้น บางก็ว่านักท่องเที่ยวชอบมาก ทัวร์เยอะมาก เข้าไปเดินไม่เคยถึงข้างในเลย ทัวร์จีนออกกันเต็มสองฝั่งตรงปากทางเข้าไปหมด ไม่ไปแล้ว เดินทางก็ไกลด้วย บางก็ว่าตลาดอัมพวา ช่วงก่อนจะซบเซา คือมีการปรับปรุงสภาพตลาด จนเป็นแบบเน้นรับชาวต่างชาติเยอะเกินไป ส่วนที่ตลาดร่มหุบที่ยังขายได้ เพราะสภาพการตั้งร้านแบบไทย บรรยากาศเดิมๆยังคงอยู่ นักท่องเที่ยวก็เลยชอบมาดู บางก็ว่านักท่องเที่ยวอยากจะมาดูความจริงแท้ดั้งเดิม และความเป็นตัวตนของชาวบ้าน ถ้าเปลี่ยนเป็นคาเฟ่ ร้านขายของที่ระลึกแล้ว อีกไม่นาน นักท่องเที่ยวก็คงจะลดลง ปัจจุบันนี้อัมพวาไม่เหลือตัวตนของความเป็นอัมพวาแล้ว หมดเสน่ห์ไปหมด ตลาดน้ำอัมพวาไร้มนต์เสน่ห์มานานแล้ว ของที่ขายส่วนใหญ่ก็ขายมันเหมือนกัน ดูแล้วไม่น่าดึงดูดเลย บางคนก็บอกอัมพวาซบเซามาตั้งนานแล้ว ราคาสินค้าก็ค่อนข้างแพง ส่วนที่ตลาดร่มหุบ ช่วงเย็นมีถึงโต้รุ่ง ของกินอร่อยๆทั้งนั้น โดยเฉพาะผัดไทย แล้วก็หอยทอด ตั้งอยู่ริมถนนบนทางรถไฟ ตรงข้ามป้ายสถานีแม่กลอง บางก็ว่าปลอดภัยเอาไว้ อย่าคิดว่าเป็นของเท่เอกลักษณ์บ้านเรา จริงๆแล้วที่นักท่องเที่ยวนิยมมาตลาดร่มหุบ เพราะว่าเขาเห็นความไม่เป็นระเบียบ ซึ่งนั่นเป็นจุดสนใจและที่มาของนักท่องเที่ยวที่เขาไม่เคยเห็น ก็เลยแห่มาดูกัน บางก็ว่าอัมพวาเป็นธุรกิจแบบเต็มรูปแบบ ไม่มีเสน่ห์ต่อนักท่องเที่ยว เอาแค่เลี้ยวรถเข้าเขตตลาดน้ำก็รู้สึกได้แล้ว ค่าที่จอดรถก็แพงมากๆ บางก็ว่าที่ตลาดร่มหุบดูจัดระเบียบแล้ว สวยงามน่าเดินมากค่ะ ปกติไปแม่กลองจะไม่เคยเดินเข้าไปเลย เพราะว่ายืนซื้อของลำบากมากๆ บางก็บอกว่าอัมพวา ปัจจุบันสภาพเหมือนกับตลาดนัดจตุจักรเลย บางคนบอกว่าที่ตลาดร่มหุบ ถ้าทำแบบนี้หลังจัดระเบียบต่อไปคงไม่ได้เรียกว่าตลาดร่มหุบแล้ว นักท่องเที่ยวหมดโอกาสดูร่มหุบ แล้วก็ไม่ได้เห็นรถไฟเข้าออก แบบนี้จะหมดเสน่ห์หรือเปล่าบางคอมเมนต์บอกตลาดน้ำอัมพวา พีคที่สุดเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว พักหลังๆ ของแพงขึ้นทุกอย่าง ค่าที่พักก็แพงมากๆ แบบนี้คงไม่มีใครอยากมาเที่ยว ที่สำคัญดูแออัดมากเกินไป และของกินราคาก็แพงกว่าที่กรุงเทพซะอีก อัมพวาเปลี่ยนไปเยอะ นักท่องเที่ยวคงจะชอบบรรยากาศแบบเดิมมากกว่า